โอเคครับ สวัสดีครับผมพบกับผมอีกแล้วนะครับกับไคเซอร์ครับผมวันนี้ก็จะมาเสนอคลิป เกี่ยวกับทิปนะครับผมครั้งที่แล้วนะจากคลิปที่แล้วคือเราจับเชลยแล้วเนี่ยเราไม่สามารถคุยกับเขาได้รู้เรื่องนะเมื่อคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเราก็ไม่สามารถเค้นข้อมูลจาก ทหารที่เราจับ ได้นะครับผมดังนั้นเนี่ยเราจะต้องมี quest พิเศษนะครับผม quest เสริมนะก็คือ Side Operation ครับผมเราต้องจับ ล่ามภาษารัสเซียก่อนนะฮะโอเคเราไปทำกันเลยครับผม
Please select a landing zone.
จุดที่พบล่ามภาษารัสเซียอยู่ก็คือตรงบริเวณนี้นะฮะก็เราก็พอไปลงจอดแล้วก็ เข้าไป จับล่ามมา โอเค
Deploying.
ภารกิจง่ายๆนะครับสั้นๆ Tip and trick ครับผม
The side ops list is comprised of problems we need you to resolve, objectives to be completed, and information gained from the soldiers and prisoners you've extracted. These aren't missions per se.
โอเคครับ อันนี้ก็
Take care of them when you're free.
ที่มันบ่นๆก็คือมันอธิบายเหมือนกับที่ผมอธิบายเมื่อกี้นะครับคือ ถ้าเราไม่มีล่ามเราก็ไม่สามารถเค้นข้อมูลจากพวกรัสเซียได้นะครับผม ทำไมรัสเซียมาอยู่ที่อัฟกานิสถานก็คือโซเวียตมาบุกอัฟกานิสถานนะครับผมอยากรู้ข้อมูลเบื้องลึกก็ติดตามนาย เขาเรียกว่าอะไรนะนายเทียดอบเทเลอร์ครับผม channel ของนายเทียดอบเทเลอร์นะจะแนบลิงก์ไว้ข้างใต้นะครับผม โอเคเราก็ต้อง mark จุดไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวจะลงนะ
Supplies requested.
ทางไหนว่า ทางนู้น ไป ไม่ได้ยินเสียงรถครับผม ทางมันนะ
Supply drop complete.
Supply drop complete วัด supply box ผมบอกสั่ง supply ตั้งแต่เมื่อไหร่
We found out there's an English-speaking soldier somewhere in the region. He's a language specialist.
เดี๋ยวผมกดผิดเมื่อ กี้
His role is to translate information related to the West into Russian.
โอ้ โห
If we can get him to join us, we'll have the upper hand in information warfare.
supply ไปลงตรงนั้นเฉยครับเสียตังค์ฟรีเลยกู
Find this language specialist and extract.
ลืมครับ 3 ตัวนะ
That's the target.
ง่ายๆ ขั้นแรกนะครับ ยิง ไม่โดนอีก ยิง ยิง แล้วก็ยิงสักพัก3คนนี้ก็จะหลับนะฮะ ไม่ต้องทำอะไรมากครับรอครับผม หลับไปหลับไปเที่ยวเฟ้ย สายยาสลบจะอ่อนไปฮะสักนัดได้ไหม สักนัด เอาตัวนู้นก่อนแล้วกัน หลับไปเลย หลับสอง หลับสามโอเค เผื่อมีคนอยู่ในบ้านนะครับอันตราย บนในบ้านก่อนแล้วกัน ที่มีแต่แร่ครับผม เก็บแร่ เก็บแร่โอ้ยมีเพชรด้วย เก็บเพชรโอ้โห
Those are raw diamonds.
รวยรวยรวย
Collecting them as assets will raise our GMP.
อุ้ยอุ้ยกูกดผิด ส่งกลับบ้านครับ ส่งกลับบ้านหน่อยอื้อ ส่งกลับบ้าน ส่งกลับบ้าน แล้วก็ส่งกลับบ้าน
Completed. Extraction arrived at Mother Base.
นอกจากจะได้ล่ามแล้วนะครับเราก็ยังได้เงินด้วยนะ
New mission
โอเค ก ลับกันเลย
Boss, that language specialist you extracted has been very cooperative.
A land
Says he's always dreamed of living a free life like folks in the West. What are the odds, huh?
ตั้งแต่นี้ไปนะครับ เราก็ สามารถ
I placed him in the support unit.
คุยกับ พวกรัสเซียได้แล้วนะ ฮะ
His job is Russian interpretation. Now you'll know what Soviet soldiers are saying. You can even interrogate them.
ใช่
Should give you an edge in the mission.
เราจะฟังเขารู้เรื่องแล้วครับ
Extraction arrived at Mother Base.
โอเคครับผมจะจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามนะครับผม ยังไงก็ฝาก Subscribe กับไลค์ไว้ด้วยนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ